สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูพรอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นอนุบาล2ค่ะครูพรจะมาสอนเกี่ยวกับการทบทวนรูปเรขาคณิต เหมือนเดิมนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีรูปอะไรบ้างวันนี้ครูพรจะมีรูปเรขาคณิตเพิ่มมาหนึ่งรูปนะคะ เด็กๆมาดูพร้อมครูพรเลยค่ะ รูปแรกเด็กรู้ไหมคะรูปอะไรคะจำได้ไหม ถ้าจำได้คือรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปรูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยม ต่อไปรูปอะไรคะ รูปวงกลมวงกลม ต่อไปรูปอะไรคะ รูปวงรี รูปวงรีนะคะ แล้วครูพรมีรูปเพิ่มมาหนึ่งรูปคือรูป สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะอันนี้เขาเรียกสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ เด็กจำได้ไหมคะเด็กจำได้แล้วพอให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์เด็กหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะเด็กหยิบขึ้นมายังคะ เด็ก หยิบขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่22ค่ะ22เห็นไหมคะเด็กเห็นรูปสามเหลี่ยมไหมคะ เด็กๆคิดว่ารูปสามเหลี่ยมสามารถต่อเติมภาพเป็นรูปอะไรได้บ้างคะ ถ้าเด็กๆรู้แล้วเด็กๆต่อเติมให้คุณพอเลยค่ะแล้วระบายสีมาส่งด้วยนะคะ ต่อไปดูหนึ่งหน้าค่ะหน้าที่23ค่ะ โดยครูพรจะมีตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะเด็กมาดูพร้อมครูพรเลยค่ะ หน้าที่23นะคะบอกว่าโยงเส้นจับคู่ รูปเรขาคณิต2มิติ กับสิ่งที่คล้ายรูป3มิติที่สัมพันธ์กัน รูป2มิติคือรูปร่างนะคะ เขาเรียกว่า2มิติ ถ้า3มิติเรียกว่ารูปทรงค่ะ2มิติรูปร่างนะคะ ถ้าเป็นรูป3มิติเป็นรูปทรงนะคะเด็กมาถามพร้อมพอเลยค่ะ รูปแรกรูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมเด็กสังเกตอยู่ที่รูปไหนคือรูปสี่เหลี่ยมที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมอันไหนคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ใช่เด็กๆก็โยงเส้น มาหารูป ออกเลยค่ะ ต่อไป รูปสามเหลี่ยม รูปไหนเป็นรูปสามเหลี่ยมคะรูปทรงสามเหลี่ยม รูปพีระมิดใช่ไหมคะ ใช่เด็กๆก็โยงไปหารูปสามเหลี่ยม ต่อไปรูปอะไรคะ รูปวงกลมรูปวงกลมเด็กสังเกตอยู่ที่ รูปไหนเป็นรูปวงกลม รูปแตงโมใช่ไหมคะ ใช่เป็นรูปวงกลมนี้ก็โยงไปหารูปแตงโมเลยค่ะ ต่อไปรูปอะไรคะ รูปวงรี รูปวงรีอันไหนคือรูปวงรีคะ รูปนี้ใช่ไหมคะ ใช่เด็กๆก็โยงเส้นไป ดูรูปสุดท้ายนะคะเป็นรูปอะไรคะรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เด็กดูนะคะรูปไหนที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมู รูปนี้ใช่ไหมคะถ้าใช่เด็กๆโยงเส้น รูปสี่เหลี่ยมคางหมู เด็กๆโยงเส้นเสร็จยังคะเสร็จแล้วเด็กๆดูทบทวนดูรูปทรงต่างๆใหม่นะคะ รูปอะไรคะสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม วงรี สี่เหลี่ยมคางหมู เด็กจำได้ไหมคะถ้าเด็กจำได้เด็กทำแบบฝึกหัด ส่งครูพรด้วยนะคะ วันนี้ครูพรก็มีการบ้านเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณ